เราซื้อแพง
มาเหลา ก้านมะพร้าวกันไง
โอ้ย
งานอดิเรก
มันหาย มันจะได้
ตัดลงมาเป็นต้นเลยอ่ะ
เพื่อต้องการ
นี่
เพื่อต้องการอย่างเดียวคือเรา
โค่นลงทั้งต้น เพื่อที่จะเอาก้านมันอย่างเดียว
เนี่ยถ้าไม่เชื่อไปดูเลยนั่นนะโคนอ่ะ
นี่เอาลงทั้งต้นเลย
จ้างเขาวักไปห้าร้อย อ่ะจ้างเขาเอาลงห้าร้อยอ่ะ เพื่อต้องการไอ้ก้านมะพร้าวอย่างเดียว
ลงทุนมากเลย จ้างห้าร้อย
จ้างห้าร้อยอ่ะเอาลงอ่ะ เพื่อต้องการเอาก้านมะพร้าว ไปทิ้ง
เนี่ยเอาไว้ใช้งาน ไว้กวาดหยากไย่ มาดูอันนี้ดีกว่า ที่เราเสร็จแล้ว นี่ อยู่ในร่มก็อาจจะหนาวอ่ะ นู่นอีกคนนึง
โน่นยายโน่นก็ไปถึงแดดยายนะ
อยู่ข้างนอก นั่งผิงแดดอยู่ เดี๋ยวเราไปดู ว่า
ยายเป็นลมหรือยัง
<laughs> เป็นลมแดดเลย
แดดร้อน
นี่ใบอ่อนๆมันเห็นไหม เออ น่าจะสานทำของเล่นนะเนี่ย แต่ลืมหมดแล้ว ทำไม่เป็นแล้ว อากาศมันเย็นนะ อยู่ในร่มมันหนาว สำหรับคนขี้หนาวนะ นี่ ตรงนี้อุ่นดีอ่ะ
แล้วพูดแล้วมันจะมานั่ง
อ่า นี่ไง เราเอาก้านมะพร้าวกันค่ะ นี่มองเห็นกันหรือเปล่าเนาะ เนี่ย ว่าทำเล่นก็ไม่ใช่นะ ทำจริงๆนี่แหละ เอาก้านมะพร้าวไปใช้งาน นู่น อันนี้คนนี้น่าจะไปแล้ว เหลือแต่ตังค์ เดี๋ยวเรามาดู ต้นที่โค่นไป ดู โค่นลงทั้งต้นเลยค่ะ ไม่ทราบว่า <coughs> จะพูดค่อยไปหรือเปล่าเนาะ บางทีก็ลืมค่ะ ดูค่ะ กี่ต้นเนี่ย น่าจะสองต้นละมั้งเนี่ย ต้นมะพร้าวอ่ะ นี่ ต้นมะพร้าวของ พี่สาวพี่ชายนี่แหละค่ะ เหลาก้านมะพร้าวไปแล้วก็คุยกันไป เพิ่งจะทานข้าวเสร็จนะ เพิ่งจะทานข้าวอิ่มกันนี่แหละ เห็นไหมต้นใหญ่เลย อืม อยู่ตรงนี้ก็มันอุ่นดีนะ ดูบรรยากาศกัน เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ